สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station ประชาชนชาวไทย นักกีฬาไทย ไม่ว่าในเรื่องของด้านกีฬา ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยี ประเทศไทยและคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬากรีฑาคนพิการแขนขาทีมชาติไทย ซึ่งได้คว้า สอง เหรียญทอง สาม เหรียญเงินในการแข่งขันรายการ เจโซโล สองพันยี่สิบสาม World Para Athletics Grand Prix Italian Open สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศอิตาลี เมื่อระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยผลงานนักกรีฑาไทยมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวศศิราวรรณ อินทโชติ คลาส ที สี่สิบเจ็ด สอง เหรียญทองจาก สองร้อย เมตร สถิติ ยี่สิบหกจุดแปดสี่ วินาที และ สี่ร้อย เมตร สถิติ หนึ่งจุดศูนย์สอง นาที สอง นายเด่นภูมิ พชรัง คลาส ที หกสิบสี่ หนึ่งร้อย เมตร อันดับที่ สี่ สถิติ สิบเอ็ดจุดเก้าสอง วินาที สองร้อย เมตร อันดับที่ สี่ สถิติ ยี่สิบห้าจุดศูนย์สาม วินาที สาม นายชัยวัฒน์สิริมงคล คลาส ที สี่สิบเจ็ด เหรียญเงิน หนึ่งร้อย เมตร สถิติ สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ วินาที และ สี่ร้อย เมตร อันดับที่ หก สถิติ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งห้า วินาที สี่ นางสาวภักจิราพร กากัน คลาส ที สี่สิบเจ็ด สอง เหรียญเงินจาก หนึ่งร้อย เมตร สถิติ สิบสามจุดแปดสาม วินาที และ สี่ร้อย เมตร สถิติ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นาที ห้า นางสาวทิตินันท์ อนงชัย คลาส เอฟ ห้าสิบเจ็ด ขว้างจักรอันดับที่ ห้า สถิติ สิบห้าจุดหกห้า เมตร ทุ่มน้ำหนักอันดับที่ สี่ สถิติ หกจุดเจ็ดสอง เมตร และอีกหนึ่งทัพนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการไทยที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการ ไอ ที ที เอฟ สโลเวเนีย พาราโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม เฟกเตอร์ สี่สิบ ที่ประเทศสโลวีเนีย โดยคว้ามาได้ สอง เหรียญเงินและ ห้า เหรียญทองแดงดังต่อไปนี้ เหรียญเงิน ประเภทคู่รวมคลาส เอ็ม ดี สิบสี่ นายรุ่งโรจน์ไทยนิยม นายพิสิทธิ์หวังผลพัฒนสิริ สอง ประเภทคู่ผสม เอ็กซ์ ดี สี่ นายธีรายุเชื้อวงศ์ นางสาวชิวชิดพยัคฆ์บุตรวันสิรินา และเหรียญทองแดง หนึ่ง ประเภทชายเดี่ยวคลาส ที ที สาม นายยุทธจักรกลิ่นบานชื่น สอง ประเภทหญิงเดี่ยวคลาส ที ที สี่ นางสาววิจิตราใจอ่อน สาม ประเภทชายเดี่ยวคลาส ที ที หก นายรุ่งโรจน์ไทยนิยม สี่ ประเภทรวมคลาส เอ็ม ดี แปด นายวันชัยชัยวุฒิ นายยุทธจักรกลิ่นบานชื่น ห้า ประเภทคู่ผสม ดับเบิลยู ดี ห้า นางสาวดารารัตน์อาสายุทธ นางสาวชิวชิดพยัคฆ์บุตรวันสิรินา และนี่ก็เป็นผลงานของเหล่าทัพนักกีฬาคนพิการไทยที่ได้นำผลงานมาเป็นความภาคภูมิใจให้กับประชาชนชาวไทยและประเทศไทย สำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็เข้ามาร่วมยินดีกับพวกเขาได้ในใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอนคงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ